ไม่สนอะไรนะพี่
จูนิเปอร์ญี่ปุ่น
จูนิเปอร์อย่างนี้เหรอพี่
จูนิเปอร์ครับ
ผมจะเรียกชื่อถูกเปล่า
ตระกูลเดียวกันแต่ตัวนี้จะ ละเอียดพิเศษครับแล้วก็นุ่มมือมาก
ราคาประมาณไหนครับพี่เหนา
นะครับ
เนี่ยต้นกระถาง
ตัวนี้ 6,500ครับ
6,500 บาท ราคาพอกันไหมพี่ต้นเนี่ย
ได้ราคาเท่ากัน 6,500ครับ
เท่ากันเลย 6,500
ตัวนี้อายุ6 ปีขึ้น เป็นไม้นำเข้าเป็นไม้สนจูนิเปอร์ญี่ปุ่นแต่นำเข้าจากไต้หวัน
อ่า
ครับไต้หวันนำเข้า
เขาทำสวยใช่ไหมพี่
ใช่ครับไต้หวัน
เออมันทรงเทลงสวยเลยนะพี่คือสไตล์ญี่ปุ่นนะพี่เนาะ
ตกกระถาง
อืม
สั่ง แต่ไม้ใช่ครับ
มาสั่งแต่เหมือนอายุนานเลยนะพี่เต่าพี่เหนา
ใช่ครับใช่พวกนี้เป็นเพาะเม็ดจะนานครับแล้วอายุเนี่ยพวกนี้7-8 ปีครับทีนี้เราสร้างตำแหน่งเห็นไหมครับทำตำแหน่งบอนไซมะสัง
อ๋อปล่อยให้มันโตฟูก่อนนะพี่
ใช่อายุแต่ตำแหน่งได้หมดแล้วนะเราทดก็คือตอนนี้ต้นนี้จบประมาณสัก80%
เดี๋ยวก็มีความแผ่สวยเลยนะพี่
ใช่ครับเป็นทรงเป็นตำแหน่งแล้ว
อืม
อันนี้ก็อันนี้เขาตอบ
อ๋อราคาประมาณนี้ใช่ไหมพี่เหนา
ใช่8,500
8,500
ใช่พวกนี้
เท่าไหร่นะพี่ประมาณฟุตครึ่งเนาะเกือบ2 ฟุตนะเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่บอนไซต้นเที่ยว
แล้วก็ต้นมันนะพี่
ใช่
นี่คือเปลือกมัน
มี texture ครับ
เป็นเพราะอายุหรือเป็นเพราะอะไรพี่
เป็นเพราะอายุ อันนี้ก็ได้ก็คือได้ทั้งสองหน้า
หน้านี้สวยหน้านี้สวย แล้วแต่คนชอบมุมไหนนะพี่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่มันแผ่สวยเลยไงพี่ ได้ทั้งสองมุม
ใช่ใช่มะสัง
เนี่ยดูกลางๆนี่คือแบบว่าทรงอารมณ์แบบไม้ในจีนน่ะ
รากรอบๆใช่ครับ
ในภาพเขียนจีนนะพี่อันเนี้ยคืออะไรนะไออะไรด่างนะพี่
ครับ ตะโกนาดา
ตะกูนาด่าง
อายุ50 ปี
เอ๊ะมันจะมีชมพูแทรกเดี๋ยวพี่เนา
ก็คือใบอ่อน
ใบอ่อนจะเปิดมาชมพูก่อนเลยเนาะ
ใช่ครับจะเปิดมาชมพูก่อนแล้วค่อยมาขาว
แล้วก็ค่อยกัดออกขาวนะ มันขาวอะไรขนาดนี้วะพี่
มันอยู่กลางแดดได้เลยแล้วไม่ไหม้ด้วยดูความเก่าของราก
แดดร้อยนะพี่ อืม หลายชั้นหลายระดับเลยนะ
ใช่ต้นนี้ก็จะเป็นต้นเอี้ยว
อืม เปลือกนี่ก็ชัดเจนเลยนะพี่เหนานะ
ใช่ครับ
ไหลโค้งไหลเส้นนะพี่นะ
ดูรากเลยฮะ
อืม
ดูรากเลย
ครับ
แล้วเราไม่ได้ทาสีนะเขาดำเองธรรมชาตินะต้น
ตะกูนาด่างเหรอพี่ใช่ไหม
ตะโกนาด่างต้นนี้พวกนี้อายุเยอะนะเป็นไม้ทางน่าจะเป็นแอฟริกา
ผมชอบลายมันหน่อยพี่
ใช่ครับไม้ใบมันเหมือนมะสังไอ้นี่
ผมก็ไม่รู้จักชื่อมันกัน ต้นเหมือนต้นหัวเลยพี่
โอเปอร์คูริคายาเดคยี
ฮะ
ใช่ครับ
ผมจะไปพิมพ์ถูกไหมนะพี่ใบอารมณ์เดียวกับมะสังเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับแต่เขามีหนาม
ใบสไตล์เดียวกัน
ใช่พวกนี้อายุหลายปีนะ
อืมเนี่ยนะอันนี้อันนี้เหรอพี่
โตช้าครับ ใช่ครับนี่7-8 ปีครับ
ไอ้ยะ
texture เขาเก่า
ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องไป
ใช่ผมก็สร้าง
ทำข้อฟอร์มประมาณไหนพี่ราคาประมาณไหน
ตัวนี้1,800ครับ
ตัวนี้นะพี่นะ
ใช่ครับ
texture มันสวยนะชื่ออะไรที่ม่วงเจริญ
มุ่งเจริญใบใหญ่
ม่วงเจริญใบใหญ่
ใช่ครับรากล่องรากรอบ
รากสวย แล้วก็ทรงสมมาตรนะพี่นะ
ตำแห น่งดีก็คือตำแหน่งบอนไซมาตรฐานเลยครับตรงต้นตรง
อืม ครับ อืม
ครับกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งหลังกิ่งหน้าเห็นไหมแล้วก็
ไล่สลับไปนะพี่นะ
ไล่สลับจบยอด
อันนี้นานอายุนานไหมนะพี่ตัวนี้
อันนี้อายุ8 ปี
โอ้นานเหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ครับ
แล้วรากก็โยงแบบเต็มที่เลยเนาะ
ใช่เราใช้การตัดเขียงไงการสร้างโดยการตัดเขียง เขาเรียกตัดข้อต่อเขียงเพื่อให้เป็นบอนไซครับ
อ๋อ นี่เหรอพี่ อ๋อครับ
ใช่ครับ
ประมาณเปิดประมาณไหนพี่เนี่ย
ตัวนี้5,000 5,500
5,500สั่งกอหินนะพี่
สังก็หิน
น่าจะอายุนานนะพี่เพราะดูจากลายราก
ตัวนี้8 ปี
8 ปีเหมือนกัน
ใช่ครับ
เกาะอะไรได้ขนาดนี้แล้วพี่เนาะ ไม่โดยรวมผมว่าทรงมันก็ ดัดออกมาสวยแล้วนะพี่เนี่ย
ใช่ครับใช่
แบบแผ่สวยเลยอะ
ส่วนมากก็เป็นตำแหน่ง
แค่ตัวหินมันก็ดูเข้ากันแล้วนะพี่
ไปหมดแล้ว
อันนี้เปิดราคาประมาณไหนครับพี่หนอ
ต้นนี้12,000ครับ
กับเกาะแบบอย่างนี้เนาะเกาะหินอย่างนี้เลยนะพี่
ใช่
โอ้โหเลี้ยงแล้วเกาะหินโยงไปเลยอะ12,000 บาท
ตัวนี้ได้มาโดยความบังเอิญ
ครับ
เขาไปขึ้นใต้กระถางต้นไม้ใหญ่ บอนไซต้นใหญ่แล้วเขาก็ลอดออกมาข้างกระถางเขาโดนทับจนแบนบี้อ่ะผมก็เลยต้องเก็บเขาไว้ผมก็เลยมาทำตรงมาอย่างเงี้ย
อ่ะ เหรอพี่ ไอ้ยะ <laughs> ไอ้มาส่งมันกระเทศดีเหมือนกันนะ
ใช่ก็เหมือนกับโดนทับแบนอ่ะ
มันไม่ใช่แบบเป็นพิมพ์นิยมแต่ก็เป็นพิมพ์ที่มีความ
ใช่ครับ มันเป็นธรรมชาติที่ทำให้เขาอยากจะเกิดขึ้นมาไงเขาโดนกระถางทับจนแบนแต่เลยเนี่ยทั้งสองด้านเลยเนี่ยเห็นไหม
เออ เออ เป็นรอยขึ้นแล้วที่
เนี่ยรอยกระถาง
ไม่แต่มันก็ทำให้มันเป็นช่อขึ้นไปสวยนะพี่
ใช่ครับมันแบนออกมาไง ผมก็เลยมา
แต่ผมต้องยอมใจน้องความรากของมันสู้จริงๆอะเนาะ
<laughs> ใช่ครับเป็นหน้ามันขึ้นง่ายอยู่แล้ว
ครับ อันนี้เปิดไว้ประมาณไหนครับพี่เนาะ
อ๋อนี้พันกว่าบาท1,200
อ๋อก็ราคาไม่แรงนะพี่ใครอยากแบบได้แบบตัวน้อยๆไปลองเล่นนี่คือออมญี่ปุ่นใช่ไหมพี่
ใช่ครับจาก ใช่ญี่ปุ่นแต่นี่ออมนาคแดง
นี่ออมอะไรเนี่ย ชื่อออมนาคแดงนี่เหรอพี่
ใช่
เหมือนจะสีใกล้กันแต่ว่าสีมันเหมือนกับ
ใช่แต่ใบก็ต่างกันอันนี้ใบแข็งมากเลย
จับได้ไหมพี่
จับเลยครับ
คู่แข่งวะพี่
ตัวนี้ลองดูดิ
ขอดูหลังใบเดียวพี่อ๋อหลังใบเขียว
นี่
หลังใบเขียวแต่อ่อนอ๋อที่อ่อนมานะพี่
อันนี้นิ่มใช่ครับ
อันนี้เสน่ห์เอ๋ไม่ใช่ซิงโกเนียม
ซิงโกเนียมออมนาคแดง
แต่อันนี้คือออมญี่ปุ่น
ออมญี่ปุ่น
ราคาต่างกันไหมครับพี่หน่อง
ต่างครับ
ราคาประมาณไหนออมญี่ปุ่นเท่าไหร่พี่
ออมญี่ปุ่นตัวนี้1,500ครับ
โอ้แต่แบบใบมันหนาสีมันสดนะพี่
ตัวนี้150เอง
อ๋อครับ
ดูเดี๋ยวมันใกล้ๆกันนะ
ใกล้กันแต่พอจับถึงแบบต่างเลยเดี๋ยวหลังใบมันสวยนะพี่
ใช่แต่ มัน ใช่
หลังใบสวยเลย
ความแข็งใช่เดี๋ยวบ้านจะใบกลม
ครับ
ใบกลม
นี่มันเหมือนออกก้ามออกไกลๆเหมือนกันนะพี่
ใช่ครับใบ
นี่แต่ลายของมันไม่ใช่เขียวเขียวอย่างเดียวนะพี่มันเหมือนกับเป็นลายแบบว่า
ครับ
เป็นลายๆอ่ะ
มีเม็ด
เม็ดเม็ดเม็ดอ่ะ
มีเม็ด
อันนี้เสน่ห์จันทร์อะไรเนี่ยเสน่ห์จันทร์เขียว
เสน่ห์จันเขียวหลักเลยครับเขียวหลักที่เป็น5จันครับ
ครับอย่างต้นนี้ราคาประมาณเท่าไหร่พี่เนาะ
ตัวนี้450เอง
อ๋อต้นใหญ่เหมือนกันนะพี่
ใหญ่ครับเนี่ย
คืออย่างสดเลยนะพี่
ใช่ครับต่อฟุตกว่า
2 ฟุตประมาณนั้นเลย
50 เซนเลย
กล้ามสวยนะพี่
เนี่ย หอมมาก
โครงการ10 ซอย 20
ซอย 20
แล้วก็ไปที่นี่จะโทรมาถามก็ได้นะพี่ใช่ไหม0949104135หรือเป็น LINE ID ใช่ไหมพี่สลาวุธใช่ไหมพี่
ครับ2508
2508มีทั้งบอนไซแล้วก็ เสน่ห์จันทร์มีไม้หลายๆตัวลองมาถามกันก่อนได้นะพี่เนาะ ทักไลน์มาก่อนนะพี่นะครับขอบคุณนะพี่เนา